สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการซุปเปอร์ลูกทุ่งนะฮะอยู่กับผมธนกรมหาวิทูล
สวัสดีค่ะวริดาคุปติธรรมกุลนะคะเจอกับเราสองคนอีกแล้วเช่นเคยในรายการซุปเปอร์ลูกทุ่ง
จ้า ครับผม
วันนี้ศิลปินเป็นหนุ่มค่ะ
แน่นอนฮะ
หัวใจเบิกบานค่ะ
แน่นอนฮะเพราะว่ารู้สึกว่าเอาสาวๆมาเยอะแล้วเจ๊หัวใจห่อเหี่ยว
ใช่ค่ะห่อเหี่ยวไปหลาย week แล้วนะคะ วันนี้ค่ะโอ้โหมากับผลงานใหม่ล่าสุดจริงๆแล้วต้องบอกว่าศิลปินของเราวันนี้ก็เขาเรียกว่าประวัติหรือว่า story เรื่องราวการร้องเพลงของเขาก็ไม่ธรรมดา
<chuckles> จ้า อืม อืม
เดี๋ยวเขาให้เขามาแนะนำตัวกับคุณผู้ชมรวมไปถึงซิงเกิลที่นำมาฝากพวกเราชาวซุปเปอร์ลูกทุ่งด้วยขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
อืม จ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ทักทายคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผม เจอาร์ นาเหนือครับผมเจ้าของผลงานเพลงกลั้นใจเอื้อนขวัญจากค่ายซองแดงครับผม
อืม
JR
อืม
ครับผม
นี่คือชื่อของคุณ
ใช่ครับ
ย่อมาจากอะไรครับ
ชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
เป็นชื่อเล่นครับชื่อ เจอาร์ นี่แหละครับ
ชื่อ JR เลยกิ๊บเก๋
ใช่ครับ
อืม
เธอเรียกเรา PK นะ
ฮะ
บุกกี้
<laughs>
ให้ใจเราจะได้เป็นพวกเดียวกัน
อาจ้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 า
ก อกี้
โอ้โหรู้สึกว่าเป็นเอกกี้เป็นดีเจเอกกี้ยังไงไม่รู้
KK
พอแล้วพอฮะ
ไม่ดีอะไร KK ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
เอาวันนี้
อืม
นำผลงานล่าสุดอะไรนะคะที่มีชื่อว่า
ผลงานเพลงกลั้นใจเอื้อนขวัญครับผม
มาฝากพวกเรา
อืม
ครับผม
เป็นยังไงคะแนวเพลงเพลงนี้
จ้ะ
เป็นแนวเพลง อกหัก รักทรุดที่แบบ
อืม
ความรู้สึกยินดีจาก คนเก่ามาร่วมงาน วิวาห์ของ แฟนเก่า อารมณ์ประมาณนั้นครับ
โคตรเศร้าเลย
เอาเว้ยเอาเว้ย
โคตรเศร้าเลย
story เอาทิชชู่ไปเลยดีกว่ายังไงนะเจ๊เอาอีกที
ครับผม
คือเป็นเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังนี่แหละ
อืม
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็ เป็น ผมจะสมมุตินะครับในเส้นเรื่องนะครับเราเป็นคน
อ่าอ่าอ่า
คนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้วแต่ว่า แฟนเก่าของเราน่ะแต่งงานใหม่
อืม อืม
เราก็ไปร่วมงานยินดีกับแฟนเก่า
ก็ไปทำไมเป็นเราเราไม่ไปอ่ะเป็น
เออ
ถู
เราเราไม่ไปมันเจ็บอ่ะ
รักมากไงรักมาก
กเชิญถูกเชิญครับในเส้นเรื่องถูกเชิญครับ
อ๋อ เส้น
อืม
ต้องไปดูด้วยครับใช่ใช่
ขึ้นขึ้น
เออ
ใช่ถึงพอเข้าใจ
ขึ้นขึ้น
อยากรู้ต้องไปดูใน
ใช่
MV
ใช่ครับผม
ขึ้น
อืม
ในเส้นเรื่องถูกเชิญ
ใช่ครับผม
เพราะมันเป็นสอดคล้องกับซิงเกิลของเรา
ใช่ครับ
อืม
แล้วเป็นยังไงโดยรวมก็คือความรักที่ไม่สมหวัง
ใช่ครับผม
อืม
ไม่สมหวัง
มาพูดถึงเรื่องราวของเขาก่อนที่จะไปพูดเรื่องราวของตัวเพลง
ครับผม ครับผม
เจอานาเหนือชื่อนี้มีที่มายังไงครับ
ครับ มีโอกาส ได้ไปออกรายการไมค์ทองคำ
อืม
ตอนนั้นนะครับผมยังใช้ชื่อเดิมเป็น JR ชันชัย
อืม
และก็พอจบ
อืม
รายการหมายถึงประกวดร้องเพลงไมค์ทองคำ
อืมอืมอืม
ตอนนั้นอาจารย์โน้ตได้เปลี่ยนให้มาเป็น JR นาเหนือ
อืม
ครับผมก็ ช่วงนั้นก็ยังไม่ได้ใช้
อืม
และก็
คืออาโนตก็ให้ก่อน
ใช่ครับให้มาใช่ครับใช่ครับและที่
เป็น JR นาเหนือนะ อืมทำไมแกถึงเอ้ยถึง
มีเหตุผลอะไรไหม
มีเหตุผลอะไรไหม
เขาบอกว่าชื่อนี้มันลงตัว มันลงตัวใช่ครับ
มันคล้องจอง JR เขาว่า R กับนา
ครับ JR นาเหนือไปเงี้ยมันลงตัว
อ่า อืมอืม อืมอืม
ก็เลยก็ยังไม่ได้ใช้นะครับช่วงนั้น
อืม
เพราะว่ายังมีค่ายสังกัดเดิมที่ยังใช้นาม JR ชันชัยอยู่
ก็ยังจะต้องใช้ชาญชัยอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แต่ JR ชาญชัยมันก็คล้องกันอยู่นะ
ก็ <laughs> ครับผมก็พอดีถูกปรับเปลี่ยนโดย มาอยู่สังกัดค่ายซองเดอ
อืม
ครูสลาก็เลยปรับให้เป็น JR นาเหนือครับผม
อื
ใช่ครับนั่นคือที่มาครับ
ม พอมาอยู่กับสองเดอปุ๊บ ครูสลาก็อ่ะจำได้นี่หว่าเคยอาโนตเคยบอกว่าเป็น
อ่าครับผม
JR นาเหนือ
ครับผม
เอา JR นาเหนือมาใช้
ครับผม
ก็เลยเป็น JR นาเหนือตั้งแต่นั้น แต่ทีนี้บอกว่าก่อนหน้านี้เรามีค่ายมาก่อน
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าเคยมีซิงเกิลมาแล้วเคยทำเพลงมาแล้วใช่ไหม
มีครับมีครับผม ครับผม
เป็นไงบ้างครับเพลงในตอนนั้นคือมีเพลงอะไรบ้างเผื่อแฟนๆชาวซุปเปอร์ลูกทุ่งจะได้เอาเข้าไปหาแล้วก็
ตอนนั้นมี
ช่วยกันดูช่วยกันสนับสนุน
ครับผมตอนนั้น อยู่สังกัดค่ายปากซอยมิวสิกมีผลงานเพลงซิงเกิลแรกก็โสดมันผิดไผเกี่ยวกับคนโสดนะครับพูดถึงเรื่องราวของคนโสด
อืม อืม
แล้วมาซิงเกิลที่สองเขาเอากันแล้ว แรงไปไหมพี่
เออไม่
มันเป็นชื่อเฉยๆนะเป็นชื่อเฉยๆนะครับต้องเข้าไปฟังดูครับถึงจะเข้า
เออ อ่
เออ
ใจความหมาย
าคือ
นั่นแหละครับ
มันชื่อมันก็ไปเล่นเพลงไงชื่อเพลงมัน
เออ
ใช่ใช่ครับ
เล่นคำเออ
ใช่ครับ ครับคือตอนนั้นมันมีกระแสด้วยที่ผมทำลง
อืม
Facebook แล้วมันมียอดวิว500,000ซึ่งมันเยอะมาก
อืม
อืม
ตอนนั้นมันเป็นมีม คนรู้จักใน
อืม
Facebook ผมแล้วก็ได้มีซิงเกิลเขาเอากันแล้วนี่แหละเป็นซิงเกิลที่2
อืม อืม
จากค่ายสองจากค่ายปากซอยมิวสิก
อืม
ครับผมนั่นแหละครับมี2 ซิงเกิล
อืม อืมอืมอืม
ครับผม
อ่ะแล้วถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นชีวิตเส้นทางของสายดนตรีของ JR เริ่มขึ้นมาเป็นสายประกวดตั้งแต่เด็กไหมหรือว่าทำเป็นอาชีพเสริมมาตั้งแต่เล็ก
อืม
ต้องบอกว่า ถ้าเดินสายประกวดนี่ผมไม่ใช่เดินสายประกวด
ๆไม่ใช่สายประกวด
ไม่ใช่เลยครับ
ครับผม
เออ
เป็นจุดแรกเริ่มสำหรับผมนะครับจะเล่าให้ฟังย้อนความกลับไป
อ่ะ
เออ
สักนิดหนึ่งนะครับตอนนั้น
ครับ
ได้ครับ
อยู่ประมาณป .2 ครั้งแรกที่ผมประกวดในนามโรงเรียน
เออ
ครับ
ใช่ครับแล้วก็ครูให้ไปประกวดครั้งแรกป.2 ผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกตอนนั้นคือยังเป็นเด็กอยู่เราก็เราร้องถูกร้องผิดไหมครูจับขึ้นเวทีเลย
อืม
ร้องสั่นอยู่เงี้ย
ป.2คุณร้องเพลงอะไรตอนประกวดจำได้ไหม
เป็นจำได้ครับจำได้
ครับคุณร้องเพลงแนวไหน
ลูกทุ่งครับ
เออของใคร
ของพี่ไหมไทยครับ
นี่
นะครับ
แล้วคุณมีอย่างนี้หรือเปล่า
อืม เต้นตามเขาไหม
ก็ตอนนั้นไม่มีครับไม่มีครับ
อยู่ก็ไม่มีเพราะมือสั่นอยู่
<chuckles> ครับผมสั่นอย่างเดียวเลยตอนไหนจะ
ตอนนั้นใส่ถุงมือแบบพี่ไหมอย่างนี้เลยไหม
ไม่เลยครับนั่นนะ <chuckles>
ตอนนั้นไม่มีลื่นไถลเหมือนเขาเลยเหรอ
ยัง
ขึ้นไปร้องปุ๊บตอนไหนมันจะจบตอนไหนมันจะจบคิดอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ด้วยความที่เราอายแล้วก็ตื่นเต้นมากครับตอนนั้นสั่นไปหมดเลย
เออ
ไม่แต่พี่ว่า
ใช่ใช่ครับ
อืม
ครูเขาต้องเห็นอะไรในตัว JR สิถูกปะ
ครับเป็น ครับครูในนามโรงเรียนครับคือ อยู่ในห้องมันจะมีผมแหกปากอยู่คนเดียว
เออเออก็
<chuckles> ที่ชอบร้องเพลงแล้ว
กล้าข้างล่างกล้าข้างล่าง
อ่า อ่ากล้าแสดงออกกล้าแสดงออก
กล้าข้างล่างขึ้นเวทีสั่น
ใช่ใช่ครับ
อืม
กล้าอยู่ข้างล่างเออ
ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะไม่ว่าจะอะไรผมจะเคาะแล้วก็ร้องอยู่คนเดียวใช่แล้วทีนี้ครูก็เฮ้ยไอ้นี่
อ่า มีแวว
เอาไอ้นี่เลยไม่ได้ปรึกษาผมก่อนเลยผมนั่งอยู่ที่แรก
อืม อืมอืม
จับผมขึ้นไปร้อง เอาลองก็ลองดูถือเป็นจุดแรกเริ่มตั้งแต่นั้นมาเลยครับที่เริ่มประกวดในนามโรงเรียน
ซึ่งก่อนหน้านั้นเราเคยเรารู้ตัวว่าร้องเพลงได้หรือรักเสียงเพลงอะไร
เออ
คือ พ่อกับแม่
อืม
จะสนับสนุนผมในเรื่องตรงนี้
อ
ค่ะ
ร้องเพลงครับจะ
ืมอืมอืม
คือตอนเป็นเด็กจะเล่าไปตอนเด็กนะครับ
ได้
ได้
และก็
เอาเลย
คุยกันได้ถึงทุ่มหนึ่งอ่ะ JR
ครับผม
<chuckles>
คุณพ่อเนี่ยจะมีพื้นฐานในการร้องเพลง
ค่ะ
อืม
อยู่แล้วก็คือ พอร้องเพลงได้นี่ครับผมก็เลย พ่อก็เลยเล่าให้ฟังนะตอนเด็กจะเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมาก
อืม
ได้ยินเสียงเพลงที่ไหนจะวิ่งไปบ้าน
อ๋อ
ก็คือเหมือนกับพ่อเห็นแววตั้งแต่เด็ก
ข้างบ้านเลย ใช่ครับ ครับ
ว่าพอมันได้ยินเสียงเพลงปุ๊บมันก็จะต้องวิ่งไปหาเสียงต้นกำเนิดเสียงเพื่อจะไปร้องเพลงหรือจะไปอะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ ใช่ครับและยังจำได้เลยว่าศิลปินไอดอลในวัย ตัวเล็กของเราตอนนั้นอ่ะ
อืม
คือพี่ปอยฝ้ายมาลัยพร
เออเขามาแนวนี้เนอะ
อ่า
ใช่ครับ
เออเออ
มาแนวสนุกสนาน
และทีนี้
เออเออ
ครับมัน เป็นเรื่องมุกตลกมากเลยที่
<chuckles>
ไม่ใช่มุกสิมันเป็นเรื่องตลกมากเลยพ่อกับแม่ตอนนั้นเอาไปไว้บ้านย่าที่จังหวัดหนองบัวลำพู
อืม อืม
เราชื่นชอบพี่ปอยฝ้ายมาลัยพร
อืม
ค่ะ
มากเลยแหละตอนนั้นตอนที่เรายังเป็นเด็กกำลังเรียนรู้ครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้เห็นพี่ปอยฝ้ายน่ะเขาเอา ไอ้อะไรนะ กระติบข้าวเหนียวที่เป็น
อ่าอ่า
ห้อยได้นะ
กระติบข้าวเหนียว
อ่ากระติบกระติบ
ใช่ผมใช่นั่นแหละแล้วก็ห้อยนี่แล้วก็เต้นไปตามไอ้จังหวะดนตรีแล้วทีนี้
มาคล้องคอ อืม
เชือกมันพันคอ <chuckles> นั่นแหละครับพ่อ <chuckles> เล่าให้ฟังครับเป็นจุดแรกเลยที่จำได้ตอนนั้นนะครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า อืม
ใช่ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บก็จากปอยฝ้ายมาเป็นไหมไทยที่ประกวดได้ยังไง
ครับ ก็ช่วงนั้นมันเป็นจะบอกว่าเพลงพี่ไหมไทยเขาดั
อ่า
อืม
งแล้วทีนี้เราก็ร้องเป็นด้วยแหละ
อืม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 
หมายถึงร้องเพลงนั้นได้
ร้องเพลงนั้นได้อ่ะ
แล้วก็ใช้เพลงนี้แหละประกวดเลย
อืม
ใช่ครับก็ นั่นแหละครับ
ตอนนั้นครูเป็นคนเลือกหรือเราบอกครูว่าครูครับผมร้องเพลงนี้ได้
ไม่ได้เสนอเลยครับไปปุ๊บ
<chuckles>
เอาคอมเมนต์
คืออาการเหมือนครูเห็นว่าเออมันเล่นได้มันร้องได้เคาะโต๊ะเคาะอะไรอยู่ในห้องแล้วก็
ครับ จับไปดื้อๆเลยครับ
เอางั้นอ่ะเอาเพลงเนี้ยนะ
เราก็ไม่ได้ตั้งตัวเลยครับ
เออ
ใช่ครับ
ผลปรากฏว่า
แล้วก็ เป็นจุดแรกเริ่มแล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆเลยครับในแบบประกวดในนามโรงเรียนแล้วก็เป็น
อืม
ตัวหลัก
วันนั้นได้รางวัลไหม
ที่หนึ่งครับ ชนะเลิศอันดับ
ปสองตอนปสองใช่ไหมที่สั่นๆนั้นที่หนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
โอ
ใช่ครับที่หนึ่งเลยครับ
เล้ยสั่นๆมันทำให้มีลูกคอใช่ไหม
ไม่ธรรมดา <laughs> ลูกคอ
โอ้มีส่วนอย่างมากครับมีส่วนอย่างมากเลยครับมันสั่น
ลูกคอไหมไทยมาเลยใช่ปะ
ก็
ก็ได้อยู่
ได้
อ่าแล้วต่อจากนั้นประสบการณ์คุณก็เพิ่มพูนด้วยการเข้าแข่งขันอยู่เรื่อย
ได้อยู่ครับ ครับจนในนาม โรงเรียนนะครับถึงป .6
ๆค่ะ
อืม
อืม
จะได้ที่หนึ่งตั้งแต่ป .2 ถึงป .6 เลย
โอ
อืม
้
ใช่ครับ
สองสามสี่ห้าหก
ในนามนักเรียนชายนะครับ
5 ปีติด
ครับผมในนามนักเรียนชาย
อืม
ครับผม ก็มีโอกาสได้เหรียญทองที่จังหวัด อุดรและก็มหาสารคาม
อืม
ใช่ครับที่ได้มาประดับไว้ที่โรงเรียน
อ่า
อ่า
โรงเรียนเก่าเรา
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับผม
อืม ก็แสดงว่าเราเป็นนักร้องประกวดในรูปแบบของนักร้องงานของโรงเรียน เป็นตัวแทนโรงเรียน
ครับผม ครับผมในช่วงนั้นครับผม
อืม แล้วเข้ามาในวงการ ร้องเพลงได้ยังไงคือเราตั้งความหวังไว้ไหมว่า ฉันจะต้องเป็นนักร้องในอนาคต